สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ โอ้บ่ได้พ้อหน้ากันโดนละโอ้หนวดก็ยาวเว้ยบัดนี้ สบายดีมื้อนี้มีโอกาสสิได้เมือบ้านเนาะ เมือยาม ถามข่าวถามคราวหมู่คู่ พ่อแม่พี่น้อง มาอยู่ บ้าน เมียโดนเติบละ บ่ได้เมือบ้าน มื้อนี้มีโอกาสได้เมือบ้านเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็น มื้อหยุด เป็นมื้อวันกรรมกรเนาะเป็นมื้อหยุดพิเศษเนาะ เดี๋ยวพ้อกัน อยู่ที่บ้านหมู่เนาะ การเดินทางเดี๋ยว ไปฮอดแล้วเราสินั่นเนาะ นี่อาจารย์วัดกำลังเฮ็ด สูตรนี้มันสูตรปิ้นหมูเด้อบ่แม่นสูตรปิ้นแข้เด้อนี่ แข้ก็แข้พิการ <laughs> เหลือแต่สองขานี่นะ สองขาบ่เห็นนี่นะ
มันเสียอยู่บนทางลงมันดอนนี่เด้
เออ
เฮีย เข้าโค้งโค้ง แห้งแล้วขาหลุด
มันเจ็ดโลเจ็ดโลวัด
เจ็ดโล
อืม
บ่แม่นมันอันนั้นไฟถือแดดมันบ่กล้า
สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น สูตรอยู่ร้านบ่แม่นแนวนี้เด้
โอ้ยเสียแม่นบ่
อันนี้ สูตรธรรมชาติสูตรนี้
เขาให้ธรรมดาให้เนื้อมันนั่นกล้ามก่อน
ตามจั่งใด ที่จริงเผาเนื้อสดสดหั้นเขาเอือบเลยอะนะ
ไป
มันปานเนื้อไก่พู้นน่ะนะ ถ้ามันแข็งล่ะ จริงเขาหมักไว้ก่อนพู้นน่ะ
เขาบอกเกลือบ่เพิกว่าซั่นเขาว่าซั่น ฮะ
โอ้กระทะดีดีดู
เห็นแล้ว
ผ้าห่ม
หยิบไฟมันกระแดงแล้วนะ
จริงใส่ซอสซีอิ๊วดำ
บูมีป่ะ
มี
ไม่ใส่
บ่เข้ากัน ครับ
มวยน้ำสับแต่ละคนลงกัน
ไงเด้ ไว้ไว้พื้นท้องสุกแล้ว
ปรุงไปปรุงมาปรุงมาปรุงไปบ่ฮอดใส่จากเทือ อยู่บอนเก่า
มือใหม่เนาะมือใหม่ <laughs> มือใหม่แซ่บบ่แซ่บก็กินบ่วัด
โอ้ย เที่ยงกินแล้วจะเตะเขาเด้อ
<laughs> เออ
มันเตะค่อย
ก็เตะก็เตะคืนเลย
เตะขึ้นโอ้ย
มือใหม่ได้อพี่น้อง
น้ำ จำเจียวนะแซ่บนะจำนะ
มือ มือใหม่สิ มือใหม่เฮ็ดแบบบ้านๆ เอาหัวคือบ่ทาเนี่ย อ้ายขาวปั่น ขาวปั่นไก่
เดี๋ยวมันเขาก็เขาอยากมันหมูกระทะก็อยากมันมัน
มันหมูก็ใส่และเด้
มันหนาหมูนะมันทากันเนาะ
ชั่ว ชั่วขากล้องไม่พอได้ไหม ชั่ว เอาขากล้องในรถไม่พอเลย
เรียกอะไร
ชั่ว
ช่วยพอกดไฟหรอก
บิดเป็นบ่ เสียบข้างๆ เสียบข้างๆไปเบิ่งข้างๆกันเป็นหูน้อยๆเอา
เรียกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว <coughs> บื้อเหลืองห้อย ใกล้เบิดความอดทนแล้ว
ไปแล้ว ได้กินใหม่แล้วก็พริก
ว้าช่องนี้ว้าวเหลืองห้อย สูตรจานวิรวัตร เจหินเจทราย
ใช่เลยนะ
แมน ฮะ
น้ำเอาสายมากดอีกนะมาเสียนะมั้ย
เอา
ว่ามันถูกบ่ ไปไปดิ
เจอได้เจอได้แค่แค่แค่ กินแค่ก็กินแค่มั้งเนี่ย ขาเสีย ขาเสีย ขาเสียสองข้างเอา
นั่งอยู่ขาได้โดนอยู่ได้เนาะ
สำหรับวันนี้ผมที่จากไว้ เพิ่มเพิ่มแล้วเรียกมาดู กูมาแล้วว่ากูจะข้าวเจ๊ก่อน ย้ำลงเครื่อง หน่อยก่อน ดีแล้วบ่ลง พี่รอเบียร์หน่อย รอเบียร์ ทุกเพลงเอาลงหมด ว้าฮาริเกนมา